Chabie Bird สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Chabie Bird นะคะ วันนี้เราก็มาแนะนำอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่มากๆ เป็นที่นิยม ไม่แพ้น้องจิ๋วในคลิปก่อนหน้านี้ของเรานะ ก็คือสายพันธุ์ French Lop นั่นเองค่ะ นี่ดูตัวใหญ่ไหม อุ้มให้ดูหน่อยดิ อู้ คนนี้ชื่อน้องยักษ์นะคะ หนักมากเลย ดู เหมือนอุ้มลูกหมาเลยอะว้าย ดูความแตกต่างระหว่าง Holland Lop ธรรมดากับ French Lop สิ โอ้ เห็นความต่างไหม และนี่ก็คือน้องจิ๋วแล้วก็น้องยักษ์ แต่ดูเหมือนจิ๋วจะตัวใหญ่กว่าน้องยักษ์ซะแล้ว ไอจิ๋วมานี่ ไอจิ๋ว ไอจิ๋ว ดู ไหว ดูเทียบขนาดสิ นี่ดู Flemish Giant เหมือนจะตัวใหญ่กว่านะ นี่ นี่ คล้ายไหม โคเวอร์จิ๋ว เราเป็น Flemish Giant แล้วนะ อย่านะจิ๋วใจเย็นๆสิใจเย็นๆสิว้ายโมโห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 แล้ว
เรามาทำความรู้จักกับกระต่ายพันธุ์ French Lop กันนะคะ กระต่ายพันธุ์ French Lop เป็นกระต่ายอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมสูงมากเลยค่ะ แต่กว่าจะมาเป็นกระต่าย French Lop เนี่ย เขามีที่มาว่า เป็นการผสมกันระหว่างสายพันธุ์ English Lop และ Flemish Giant นะคะ ส่วนข้อแตกต่างของ English Lop และ French Lop นะคะ ก็คือ French Lop เนี่ยจะมีหูที่สั้นกว่า แล้วก็มีน้ำหนักที่มากกว่า English Lop ค่ะ ส่วนนิสัยของสายพันธุ์นี้นะคะ ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่เขาจะเป็นกระต่ายที่ค่อนข้างสุขุมนิ่งค่ะ เป็นกระต่ายที่ขรึมดูเหมือนน้องหมามากกว่าพันธุ์ Flemish Giant อย่างเจ้าจิ๋วอะค่ะ จะมีความร่าเริงคึกคักกว่า ดังนั้นใครที่ชอบกระต่ายที่นิ่งๆ นั่งนิ่งๆ เงียบๆ ไม่ดื้อ ไม่ชอบทำของพังแบบเจ้าจิ๋ว สายพันธุ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจนะคะ ส่วนเรื่องวิธีการเลี้ยงดูก็คือสามารถอยู่ในได้ทั้งในบ้านที่มีแอร์และไม่มีแอร์ แต่มีแอร์จะดีกว่าค่ะ เพราะว่าน้องตัวค่อนข้างใหญ่ เวลาที่น้องวิ่งออกกำลังกาย หรือเจออากาศที่ร้อนเขาจะร้อนได้ง่ายกว่ากระต่ายไซส์เล็กปกติค่ะ เรื่องอาหารการกิน กินโดยทั่วไปเลยค่ะ กินเหมือนกระต่ายทั่วไปที่กินหญ้าเป็นอาหารหลัก อาหารเม็ดรองลงมา ส่วนขนมก็เป็นผักผลไม้อบแห้งค่ะ
ในสายพันธุ์ใหญ่ๆ อย่าง Flemish Giant French Lop เนี่ยเขาจะขนร่วงเยอะนะคะ ดังนั้นก็คือเจ้าของต้องคอยช่วยใครจะเลี้ยงน้องอ่ะต้องคอยช่วยดึงขน น้องจะได้ไม่เลียขนเข้าไปกินเข้าไปแล้วก็จะเป็น hairball เป็นแก๊สในท้องในที่สุดได้ค่ะ ดูขนเขาสิ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ อย่าลืมนะพี่ กดไลค์ให้ด้วย กดกระดิ่งติดตามด้วย นี่แน่ ว้าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะ นี่ไง Chabie Bird กดแล้วพี่ กดยัง กด กดตรงนี้ กดเลย กด กด